หาข้อมูลมานะคะว่าคนที่มีช่องว่างระหว่างคิ้วและตาค่อนข้างแคบ หน้าผากแคบ หัตถการอะไรที่จะทำให้รู้สึกสดใสใช้เวลาพักฟื้นน้อย ข้อมูลมาแล้วก็พบว่า Endotine น่าจะตอบโจทย์นะคะ ค่ะเพชรหอมสุคนเพชรผลประดิษฐานนท์เป็นผู้ประกาศข่าวอยู่ช่อง 7 HD นี้คนก็จะชอบทักเราว่าง่วงหรือเปล่า อ่านข่าวทำไมหน้าง่วงจังทางที่เราอะไม่ได้ง่วงคิ้วสองข้างเนี่ยมันทรงไม่เหมือนกัน เวลาแต่งหน้าก็จะเป็นอุปสรรคค่ะที่รู้สึกว่าเป็นกังวลก็คือถุงใต้ตาเนี่ยนะคะทำไปพร้อมกันเลย เจอผลงานของคุณหมอเอิร์ธเนี่ยมันไม่มากมันไม่เปลี่ยนไปเป็นคนอื่น หลายๆเคสที่ทำกับคุณหมอเอิร์ธก็คือแค่เป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีขึ้น เราชอบประมาณนี้ที่ดูธรรมชาติก็เลยตัดสินใจเลือกทำกับคุณหมอเอิร์ธค่ะใช้เวลาประมาณสัก 1-2 สัปดาห์คุณหมอขอเวลาไว้นะคะแต่เอาเข้าจริงเนี่ยใช้เวลาประมาณ 5-6 วันก็สามารถกลับไปทำงานได้แล้วชอบตรงกลับไปทำงานแล้วทุกคนก็ถามบอกว่าทำอะไรมา แบบนี้แหละคือสิ่งที่ต้องการเป็นตัวเองที่สดใสขึ้นพอมีระยะห่างระหว่างคิ้วกับตามากขึ้นเนี่ยมันเหมือนกับเราอะนอนพอทุกวันเลยหน้าตาแบบคนนอนพอเป็นแบบนี้สดใสนะคะที่มันเปลี่ยนไปนิดหน่อยเนี่ยมันทำให้โดยรวมของหน้าตาเราดูสดใสและไม่ดุด้วยมีตอนนี้ก็ 8-90% happy มากๆไม่มีปัญหาอุบัติเหตุอะไรเลยแล้วก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยค่ะรอยแผลคือไม่มีตั้งแต่หลังจากเอาตัวแม็กออกเนาะสัปดาห์แรกช่างแต่งหน้าช่างทำผมเขาก็จะมาถามว่าแผลอยู่ตรงไหนแผลอยู่ตรงไหนนะมันไม่เห็นเลยขอดูหน่อยจับดูหน่อยเนียนมากไม่จำเป็นว่างานของเราเนี่ยเป็นงานที่อยู่หน้ากล้องเราถึงต้องมีความมั่นใจก็คือทุกอาชีพนั่นแหละความมั่นใจมันส่งผลออกมาถึงการกระทำคำพูดการแสดงออกต่างๆมาปรึกษาเนี่ยมันเป็นความสบายใจนะคะคุณหมอให้ความสบายใจให้เวลาแล้วก็แนะนำดีมากๆตามที่คุณหมอแนะนำนะคะผลทุกอย่างมันก็ออกมาสวยงามสมบูรณ์ขอบคุณมากค่ะ